กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อไม้ค่ะ นุชน้อยได้ยินข่าวมาว่าพ่อไม้นี่ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าค่ะท่านผู้ชม มาบอกให้ถอดป้ายตรงข้ามบ้านของพ่อไม้ค่ะ เอามาไว้หน้าบ้านของพ่อไม้ค่ะ ป้ายนั่นก็มีตัวเลขค่ะท่านผู้ชม2ตัวค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่อยู่ป้ายนั่นสิเป็นตัวใด เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อไม้พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะลุงไม้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้าไม้ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันแม่นผู้หนึ่งเรื่องราวความฝันของเพิ่นสิฝันว่าจังไรกะเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังนำกันแหน่ลุงไม้ฝันว่าจังไร
ฝันว่าเถ้าแก่เก่ายังว่าลูกพี่เก่าน่ะเพิ่นเฮ็ดงานเคยเฮ็ดงานนำกันนั่นแล้วเพิ่นก็เสียแล้วล่ะเพิ่นบอกว่ายกป้ายตัวนี้น่ะขาวๆนี่มาตั้งไว้หน้าเรือนพี่เพิ่นว่ามากันหมวด
ค่ะ
อืม
ลูกน้องเขมิ้นหมวดพม่าลูกน้องเก่าๆตะกี้นะมาเฮ็ดงานนำ
ค่ะ
ก็มานำกันเพิ่นโยกเพิ่นหยังช่วยกันมันก็ไปหาห้องหาหยังให้เขาอยู่
ค่ะป้าย
เพิ่นเอามาตั้งให้พี่เอามาตั้งให้พี่ไปตั้งหยังหั่นเพิ่นว่า
ป้ายข้างทางนี่เป็นป้ายทางเนาะค่ะเนาะ
นี่ป้ายข้างทาง เดชอุดมนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บาดนี้ผู้มายกซอยนี่ก็เสียชีวิตแล้ว
แม่น
ผู้ที่บอกนะ
อันผู้ที่บอกน่ะเสียแล้วแต่ว่าอั่นหมวดเขมิ้นหมวดนั้นหมวดอันแต่ว่าหมวดนั้นบ่ตายดอก
ยังเป็น
อื
ยังเป็น
คนอยู่
ม
คนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
จักคนซอยกันอยู่
เขาคือ ห้วยไอ้มันสองคู่เนาะผัวเมียสองคู่แล้วก็อีกไอ้เฒ่าแก่นี่ผู้หนึ่งมันก็ห้าคนหกกับข้อย
ค่ะ
แต่ว่าข้อยบ่ได้ยกนำเขาข้อยย่างบอกเขาซื่อๆนะ
อ๋อค่ะ
ว่าเอาลงไปหันไว้นี่
อือขุดแล้วย่างมึงย่างมาที่ย่างมาที่มันสิล้มว่าซั่นดอก
ค่ะ
ค่ะ
บอกมันก็ย่างมันย่างนำก้นมาแล้วก็เอามาลงไว้นี้ว่าซั่นดอก
เอาใบหน้าบ้านบ่ค่ะ
เอาไว้นี่ล่ะเอาไว้หน้าร้านนี่ล่ะนี่
อ๋อค่ะ หน้าร้านค้าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม ข้างโกงข้าวมานี่ล่ะนี่
ค่ะ
ป้ายตัวนั้นเพิ่นบอกสองเทื่อแต่แรกก็เลยว่าเที่ยวไปของเพิ่นอิหยังตั้งไว้นี่ล่ะเขาตั้งไว้นี่แล้วมันถูกหม้องก็เลยบ่เอาไปกูบอกว่าให้เอาไปก็เอาไปเพิ่นว่าคนไทยเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเอาไปเพิ่นว่าเร็วๆๆมันไม่มาช่างมันดอกเพิ่นบอกหมวดขมิ้นหมวดพม่าน่ะ
อ้อ
เอาจอบมาจอบมาขุดๆๆเพิ่นว่าก็
ค่ะ
ขุดช่วยกัน
เลยย่างไปนำเขาเอาไปเอาไปขนาดว่าซั่นดอก
ค่ะ
ค่ะ
บอกเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้
มันก็เลยว่าไอ้ป้ายนี่มันก็เมื่อเดี๋ยวจะว่ายังบ่เช้าลุกขึ้นไปย่างเบิ่งฮอด
ค่ะ
40นี่ว่า
ย่างไปเบิ่งก็เป็น 40
เออเป็น 40
โอ้มี 40 ตัวเดียวบ่ค่ะ
ตัวเดียว เออตัวเดียวนี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆกัน
<coughs> แต่เห็นในป้ายนั่นตัวเลขมันแดงเด้
โอ
มันบ่ดำคือ้ตัวนี้
โอ้ ในความฝันนั้นเป็นสีแดงบ่คะ
ในความฝันน่ะมันสีแดง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาเบิ่งในป้ายว่ามันคือสีดำว่ะตัวนี้ว่ามันคือบ่แดงว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
เป็นสีแดง
อืม
ปกติแล้วเป็นสีดำเนาะ
อืม
ค่ะแต่ว่าใน
นั่นล่ะ
แต่ว่า
ความฝันเป็นสีแดง
ป้ายตัวนี้นี่ก็สำคัญอยู่เดะ
บ่เคยฝันเกี่ยวกับป้ายกับเปิดจักเทื่อเด้ <chuckles>
แต่เก่านั่น สิยกมาหยังเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วสิยกมาเฮ็ดอิหยังจะว่า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่นะ
เพราะว่ามันเป็นป่านทะ
ก็จักสิยกมาหยัง
มันเป็นปลายทางเนาะ
เพราะว่าเป็นปลายทางเนาะ
มันเป็นปลายทาง
ค่ะค่ะ
ในความฝันนี่ก็สำคัญนี่เด้
ค่ะ
นั่นล่ะ
ยกมาไว้บ้านเจ้าของ
ค่ะ
แต่ว่าก็เบิ่งตัวเลขว่ามัน40ตัวนี่ว่าแต่ดอกคือกับกูฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้ว่าแต่ดอก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เบิ่งป้าย
คือกันกับฝันเมื่อคืนนี่
บัด
ค่ะ ค่ะ
ฝันแล้ว ก็มา
ย่างมาเบิ่งยามมื้อเช้านะ
ค่ะ
อืม
ฝันว่าได้ยกไปก็เลยย่างมาเบิ่งมันมีป้ายอยู่มันเป็นอิหยังอยู่หั่นว่าซั่นดอก
ค่ะ
ค่ะ
เลยย่างก็มันมืดนั่นล่ะย่างสิออกไปกรีดยางนั่นล่ะ
อืมค่ะ
ประมาณไอ้ตี 2นี่ล่ะก็เลยย่างไปไฟไปส่องมันป้ายหลักกิโลมัน40ตัวนี่ว่าก็เลยออกไปกรีดยางเลยว่า
อืม อ๋อ ค่ะมันเป็นป้ายหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันของน้าไม้นั่นเป็นสีแดงแต่ว่าเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นมาเบิ่งก็เป็นออกสีดำขาวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะเป็นเลข40เนาะค่ะ
บ่อันผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็เสียชีวิตนะอายุเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ
อื มค่ะ
เพิ่นได้จักปีคือว่าจำได้บ่
ว่ามันสิช่วงเพิ่นเสียมันสิ80กว่าอยู่ดอกจักสิกว่าเท่าใดเท่านั้นล่ะหายังบ่ทันถึง90 ดอก้
โอ
80กว่านี่ล่ะ
ค่ะ
เราเคยมักหยอก เฮ็ดงานอยู่หั่นก็คุมงานให้เราอยู่หั่นแต่กี้นั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเงินเอาหยังก็เอานำเพิ่นล่ะมาจ่ายค่าลงค่าแรงลูกน้อง
แล้วเพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ว่าง่ายซะ
เป็นเฒ่าแก่ใหญ่เลย
เพิ่นเฒ่าแก่ใหญ่เหมางานเองเลยจังซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ข้อยไปเป็นลูกน้องเพิ่นไปคุมงานให้เพิ่นแล้วก็ ค่าลมค่าแรงก็เคลียร์ให้ลูกน้องเองขึ้นเองลดเองอยู่ในหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดนำเราเรามักหยอกบาดนี้
ค่ะ
แล้วข่อยน่ะลางเทื่อย่างกะติยิงยิงอีหลีเด้อันนี้
ยิงจนเจ็บพุ่น
อ๋อ
ยิงจนเจ็บอีหลีติคือยิงนกนี่ติ
ค่ะ
แล้วหยอกแล้วหยอกเจ็บลางเทื่อได้แสมาแล้วก็ฟาดเอาเด้
ค่ะ ฟาดเบิดแห้งเลย
ค่ะ แต่ว่าก็
ลางเทื่อมันคันแขวมันจูงหมาลงไว้ข้อยอยู่เทิงพุ่นเนาะบ่ได้กินข้าวเที่ยงนำเขาเด้
อืม
ลงมามันก็กัดอีหลีหมาตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
หมาเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
แต่เราของดีแต่เรามักหยอกหาเราบ่หยอกบ่ได้หยอกแต่ข่อยก็ได้ว่า
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเนาะ
เสียแล้ว
ค่ะ ยกหลักกิโลนี่มีจักคนก็ค่ะยกช่วยกัน
หาคนที่ยกนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าข่อยผู้ที่โค้งข่อยบ่ได้ยกนำเขาข่อยย่างไปที่แรกก็ย่างนำก้นเขาขามาก็ย่างนำหน้าเขามาจังซี้นะ
เป็นคนชี้แจงเนาะค่ะเนาะ
ทุกคนบอกให้เขาลงหม้องหั้นขุดหม้องนี้จังซี้นะ
บอกเขา ค่ะค่ะ
ว่ากูฟังกูยังเป็นลูกน้องเราอยู่คือเก่าอยู่ตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยกมาไว้นี่ยกมาไว้ไสคุณพ่อ
นี่มันตั้งไว้นี่นี่
หน้าบ้านเลย
หน้าร้านนี่ล่ะนี่
อ๋อ เป็นหยังในความฝันคือได้ยกข้ามมาไว้พี้
ก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นคุมให้ยกมา เพิ่นบอกแต่แรกก็บ่ยก บัดเพิ่นบอกบัดเพิ่นเลยบอกเอาลูกหมวดลูกน้องนะไปมันไม่ไปสร้างบ้านมันเอาจอบมาจอบมาเพิ่นว่านะ
อืม
บอกหมวดเขมิ้นกัน สองผัวเมียนั่นน่ะสองคู่
ค่ะ
ไปขุดแบกเสียมไปขุด
ค่ะ
เขมรสองผัวเมียนั่นรู้จักเพิ่นบ่คุณพ่อ
พวกก็เคยเห็นงานนำมันมาเห็นงานนำ
อ๋อ คนเคยเฮ็ดงานนำกันเนาะค่ะเนาะ
เคยเห็นงานนำกัน
ค่ะบ้านนี้บ้านเลขที่คุณพ่อนี่บ้านเลขที่เท่าใด
มันก็1159บ่
159เพราะว่ายกมาไว้หน้าร้านเนาะ จากปกติแล้วอยู่ฝั่งตรงข้าม
อยู่ตรงข้าม
บัดนี้ป้ายบอกทางนั่น ก็มีตัวเลขพร้อม
แม่น40 เลขปลายทางก็40
ในความคิดของคุณพ่อนี่ฝันแบบนี้แล้วคุณพ่อคิดว่าจั่งใด
แต่มันคิดตีเป็นตัวเลขก็สิซื้อเลขตัวนั้นแหละเลขป้ายนั่นล่ะ40นั่นล่ะ
เอาน้ำเด็กตาย
ค่ะ
เอาเลขป้ายเพราะว่าลูกพี่ก็ตายแล้วแม่นบ่ล่ะ
เลยเนาะ ค่ะ
ค่ะ
มันสิ45 44เอ้ยไอ้04หรือ4 05นี่ก็ได้เพราะว่ามันหาคนแม่นบ่หรือ06ก็ได้แม่นบ่ล่ะมัน6เองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นไปได้
ค่ะ มัน
ซื้อแต่04 05 06ไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ 04 05 06
อืม
เพราะว่าคนอยู่กับหาหกคน
คนมันก็หกคนจั่งซี้นะ
ค่ะ ก็รวมกับผู้ตายก็เป็นศูนย์เนาะ
แม่น อันผู้ที่หกก็คือว่าเสียชีวิต
อืม
ค่ะ
ก็คือตายไปแล้วแต่มันก็เหลืออยู่ห้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสิมา04หรือ05จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะผู้นั้นตายเนาะ
ค่ะ
<coughs>
04 05 06เนาะ
อืมนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้เรื่องเล่าวความฝันของลุงไม้มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ครับมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะนะไม้
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของลุงไม้เนาะค่ะเนาะลุงไม้หรือพ่อไม้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขจากความฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะฝันว่าผีเฒ่าแก่นี่มาบอกให้ไปถอดเอาป้ายตรงข้ามบ้านค่ะมาไว้หน้าบ้านป้ายนั้นก็มีตัวเลขค่ะ เลขป้ายนั้น40ค่ะเลขตีจากฝันก็5060เลขที่บ้านเพิ่นก็159ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข ความฝันของพ่อไม้ค่ะงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของลุงไม้กันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้ไปติดตามมาฝากเนาะค่ะ ค่ะก็ลองติดตามเบิ่งค่ะว่าคลิปหน้านุชน้อยสิได้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆจากไผมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ